นมัสการครับอาจารย์ครับผม
นมัสการค่ะ
นมัสการค่ะ
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญพารวยเนาะกับทีมงานสุผู้สุคนเนาะ
ครับผม
มามื้อนี้ว่าจังไดเนาะ
โอ้ผมว่าสิมาเบิกวัตถุมงคลนำอาจารย์นี่ล่ะ FC เพิ่นถามมาหลายวัตถุมงคลที่อาจารย์ใส่บาตรแล้วเขาไปบวชช่วงบวชในโบสถ์ช่วงที่ผมบวชนำแหม
แม่นแม่นแม่น
ครับผม
นี่ล่ะนี่
ยังบ่ล่ะพ่อบ่อาจารย์
ก็มีซ้ำนี่ล่ะ
มีซ้ำนี่มีหยังแหน่ครับผม
ก็มีงางแน่ ปลัดขิกด้วยติดจรวด แล้วก็ขุนแผนนางกวัก แล้วก็สาลิกา
นาฬิกา อันนี้คือ
หลวงพ่อเปิ้น
หลวงพ่อเปิ้นนำบ่โอ้นี่ครับผมโอ้ยหลวงพ่อเปิ้นมีองค์เดียวเท่านี้บ่ครับหลวงพ่อเปิ้นนี่
หลวงพ่อเปิ้น มีองค์เดียวนี่
โอ้นี่ครับหลวงพ่อเปิ้นสวยงามมากครับพ่อพี่น้องครับผมป๊าดโธ่
เก็บไว้แต่ตอน แต่โดนๆ20 ปีแล้วนี่
ครับผมป๊าดโธ่หลวงพ่อเปิ้น20 ปีแล้ว
จ้ะ
ผู้ทำมาค้าขายก็ว่านั่งกวักก็ดี
นางกวักก็ดี
เนาะมีนางกวักกับขุนแผนอุ้มไก่บ่อาจารย์
จ้ะ
อันนี้ก็ในส่วนนี้ก็เป็น สาลิการุ่นรวยติดจรวด สาลิกาปลัดคิกสาลิกาเนาะ
จ้ะ
รวยติดจรวดวันเถอะ
จ้ะ
เอาตั้งคุณเป็นสาลิกาครอบจักรวาลเอามานี่ก็ไทยพ่อพี่น้องเห็นกับว่าสิมาเบิกจัก10 องค์พ่อว่าอาจารย์มีพ่อว่า10 องค์
มีเท่านี้ล่ะ
มีเท่านี้
จ้ะมีเท่านี้
หมดแล้วหมดเลยจน
หมดแล้วหมดเลยเด้ จ้ะ
ครับผมมาตั้งแต่เวียนพุลาผมมาตั้งแต่ ช่วงผมไปทายอาจารย์กำลังนั่งฉันเขามีจังสั้นบ่ได้กินอาจารย์แต่ละมื้อแต่ละเวียนมานี่ตั้งแต่ฝนตกมานี่ สันแต่ครับปลาแดกแก้วบ่ครับอาจารย์ครับผม
ปลาแดกครับมาม่าอยู่
ปลาแดกครับมาม่า
กับตำบักหุ่ง
โอ้
ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
ตำบักหุ่ง
จ้ะ กับ
แล้วก็
ลวกมาม่า
ลวกมาม่า
จ้ะ
อ้าว
กับผักบุ้ง
ตัวสิออกพรรษานี่บ่ออกเหลียงให้มันรู้ไปตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ทอดไข่
ทอดไข่อยู่จังซี่ล่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะอยู่จั่งซี้ล่ะ
จังว่ากับ มันออกไปบิณฑบาตบ่ได้ก็คือว่าล่ะเนาะอาจารย์
นี่
โอ้น้ำพริก พ่อไปบัดนี้แนวอยู่แนวสันนะอาจารย์ครับผม
คันว่า มันก็บ่พอแหล้ว มันบ่พอเดะ
มันบ่พอโอ้3 เดือนเนาะอาจารย์เนาะ
3 เดือนเดะ
ครับผม
เพราะว่า3 เดือนกว่าสิออกพรรษา
ผมเห็นมาม่าอยู่10 กล่องในบุอยู่หั่น กล่องหนึ่งมันมีจักห่อมาม่า
จ้ะ
กองใหญ่กับ24เกาะ24ซองค่ะ
ซอสี่ซอง
ค่ะ
สองโหล กล่องหนึ่งสองโหล
กับผู้นั่นแน่กันเนาะ
จ้ะ
ผู้นั่นแน่ก็ กิน2 ห่อแม่นบ่ล่ะอาจารย์
จ้ะ
2 ห่อก็ ให้ว่าบ่คุ้มเดือนนี่มาม่าห่อหนึ่งเนาะคันกินแต่มาม่า
มาม่ามันก็บ่คุ้มเด้
ครับผม ครับผมผู้ข้าวสารอาหารแห้งเพิ่นก็มีส่งมาอยู่แต่ว่าก็ยังบ่พอเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
เอา
ผู้เพิ่นมาแต่ทางไกลเพิ่นเข้ามาพวกบักหุ่งซี้ก็มีบักหุ่งบักแตงบักเขือจั่งซี้
ครับผม
กะหล่ำจั่งซี้
ประกาศแพร่ผ่านออนไลน์โลดเด้ออาจารย์เด้อ ประกาศแพร่คือจังเพิ่นไปแค่แพร่เขานี่เห็นบ่เพิ่นขี่รถไปแพร่เขาแพร่น้ำไม่พระฉันงานปฏิบัติธรรมเขาปฏิวัติอิหยัง
อ๋อ จ้า แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดบุญดีกว่าเนาะอย่าว่าแผ่ดอกเนาะ มันสิบาป
โอ้โห เอาแล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดบุญเด้ออันนี้ก็คลิปนี้ผมขออนุญาตบอกบุญนะครับแต่ว่า ที่จริงแล้วเนี่ย ก็มี FC เพิ่น
แต่ว่าเทียนนี่เพิ่นส่งมานี่มันหักเด้ เทียน
มันหักบ่อาจารย์
หักเพราะว่าเขาเจ้าโยนบ่คือจั่งใดบุ มันจะหักนะ
โอ้ก็ ให้ว่าหักหลายบ่อาจารย์ที่เพิ่นส่งมาน่ะ
ก็ มีอยู่ประมาณ10คู่นี่ล่ะ
หักกะตัดเครื่องเลยอาจารย์จูดเทื่อละเครื่องนะ
หัก จ้ะจุดทีละ
คือมันหัก
จ้ะ ก็วางซั่นล่ะว่าสิจุดทีละครึ่ง
ครับผม เลขได้ไปอาจารย์ฝันบ่ขึ้น
ได้แล้วดิ
ฮะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
บอกเลยบ่
ฝันบ่อาจารย์เรื่องฝันบ่
ฝัน
เอ้าว่าเพิ่นเลขนี่เป็นหยังนี่เป็นเลขซุ่มใดนี่เป็นเลขฝันบ่หรือเป็นเลขหยัง
อันเลขเมื่อคืนอัน ที่เฮ็ดไว้นี่8อรหันต์
โอ้แปดอรหันต์
แต่ว่าอันฝันนี่ต่างหาก
แปดอรหันต์ยังบ่ได้ทายเด้เนาะอาจารย์
ยังบ่ได้ทายแต่ว่าอันฝันนี่ต่างหาก
โอ้ ครับผมเอามีฝันพร้อมมีแปดอรหันต์นำมื้อนี่
แม่น
โอ้คือได้สองตัวคือคุ้มค่าจัง
แต่ว่าเลขฝันนี่ยังบ่คักใจเท่าใด ฝัน
ฝันว่างใดครับอาจารย์
ว่าพระตกต้นไม้
พระตกต้นไม้
พระตกต้นไม้
เป็นหยังพระคือไปขึ้นอยู่เทิงต้นไม้พุ่นในฝัน
พระสามรูปขึ้นไปต้นไม้ขึ้นไปห้านงามัน
ครับ อืม
ตกลงมาผู้หนึ่ง
ครับผม
เนี่ย ตกลงมาผู้หนึ่ง
ครับผม
รถวีวอนี่ก็เขามาเอาจักตายเขาบ่ตายบ่ยืนเบิ่งอยู่ไกลๆล่ะ
โอ้นั่น
แต่ว่าก็จำพระองค์นั้นได้อยู่เล่าอยู่ก็อยู่นำกันนี่ล่ะเล่าอายุ 40ปี
เป็น ครับผม โอ้เพิ่นอายุ40ปี
40ปี
ผู้พระที่ตกลงมาเนี่ย
จ้ะ
คำว่าตกนี่น่าสิเป็นเลขล่างอาจารย์
ไปจังว่าอยู่
ให้ผมพิจารณาเลยก็แล้วกันเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ให้พิจารณาโลดให้หัวล้านเลื่อนคู่โลดนะ
พระ ก็เจ็ด
ฮะพระแปดซะ หน่อยแต้มโพดเจ็ด ให้ผมต่อรองจักหน่อยนะ
นี่แหละแต่ก็ตีแต่เจ็ดดิ
บ่โอ้ลัทธิอาจารย์นี่คันฝันเห็นพระนี่เป็นเจ็ด
จ้ะ
บ่โอ้ยว่าสิบ่ต่อว่าสิต่อบ่ต่อดอกซั่นเจ็ดกับเจ็ดแต่ว่าบัดนี้คันเฮามาคิดในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนี่คือ
จ้ะ
พระสามรูปเนาะ
จ้ะ
ขึ้นไปอยู่เทิงๆตกลงมารูปหนึ่ง
จ้ะ
เลขที่อาจารย์ปล่อยไว้เลขนั่งคุ้มงูเหลือมอาจารย์น่ะเข้าแล้วแต่ว่าที่เข้าสองตัว
เข้าสองตัวแม่นบ่
ครับผมรูปที่ตกลงมานี่เป็น40อายุ40นี่สิมาเป็นลาง
จ้ะ
ซึ่งเลขที่อาจารย์ปล่อยไว้กับ704 740แม่นบ่
จ้ะ
แม่นบ่ครับผม
จ้ะแม่น
อีกชุดหนึงเป็นตัวใดครับผม
ชุดหนึ่งก็541
ครับผม
แต่ว่าเลขล่างนี่สิไปเอาอยู่เด้อ
ครับผม
เอาอยู่บ่ฮะบ่ต้องเอาแล้วเนาะ
โอ้ยเอาแน่อาจารย์เอาแน่ครับผม ตอนนี้นี่ผมขายข้าวปลาล้านไว้ทาแล้วดิ ความหมาย เอามาแน่มันซื้อแต่เลขบนมันบ่คักนี่อยากซื้อสองตัวล่างนำอยู่ครับผม
เดี๋ยวนี้เขาก็ลงหน้าแล้วแล้วล่ะเนาะ
ครับผม
รอแต่ใส่ปุ๋ยเท่านั้นนะ
ครับผม
จ้ะ
แต่ว่าผมโอ้ย ผมมาสังเกตมาแล้วงวดใดที่ผมบ่ถูกเลข เขาเสี่ยงลูกบอลหมายเลข
อืม
ต่อไปประธานกรรมการจะทำการเสี่ยงลูกบอลหมายเลขไว้ท่านแน่ <laughs> ลูกบอลหมายเลขไปเสี่ยงมันสิถือว่าเนาะเลขกูนี่ว่าซั่นดอกผมว่านะไม่ใจ บัดนี้เอ้าแปดอรหันต์อยู่ไสอาจารย์เขียนไว้แล้วบ่เขียนไว้ไป
จ้ะ แต่ว่าอั่นยังบ่เน้นให้เด้อ
ครับผมยังบ่เน้น
เอาไป ยังบ่เน้นเดี๋ยวใกล้ๆกันจั่งเน้นเนาะ
โอ้แปดอรหันต์ยังบ่เน้นเนาะให้จังซั่นบ่ครับอาจารย์
แต่ว่ามีตัวมักแล้วล่ะมีตัวมักแล้ว
โอ้บัดนี้ ผมว่าสิรบกวนถามอาจารย์แหน่จักหน่อย FC เพิ่นถามมา ว่าวัตถุมงคลแต่ละอย่างดีแนวใด ลางคนว่า จังขุนแผนอุ้มไก่นี่มันของเล่นสาวบ่แม่นบ่
บ่
ผู้ที่เพิ่นอยากได้ไปทำมาค้าขายนี่เฮ็ดจั่งใดมีแบบใดแหน่ซั่นเดะ
ขุนแผนนี่นะขุนแผนนี่ตามหลักก็ บ่แม่นว่าแต่เล่นสาวเดะ ได้หลายอย่างเลยขุนแผนน่ะ หนึ่งก็ได้คือว่า ก็เรื่องกับการเสี่ยงโชคจั่งซี้นะ
การเสี่ยงโชค
การเสี่ยงโชค
เอาเสี่ยงโชคหม้องใดแต่เก่าขุนแผนคือเล่นสาวอาจารย์เสี่ยงโชคแบบใดครับ
โอ้ ก็ส่ำว่าเสี่ยงโชคนี่เลาอุ้มไก่ไปตีเดะ
โอ้อุ้มไก่ไปตีขุนแผนเล่นการพนันนี่คือเสี่ยงโชคแล้ว
แม่น แม่น
เอ๊ะมีเหตุผลเว้ยบาดนี้อาจารย์ มีเหตุผลแล้วครับผม
คันวางไก่ลงแสดงว่าไก่ชนะแล้วเดะ
โอ้คันวางไก่ลงน่ะมีรุ่นขุนแผนวางไก่อีกบ่อาจารย์โอ้ยคืออุกอั่งแท้เนาะบาดนี้
แม่น
เฮ็ดได้สิบูชาบาดไหว
จ้ะ ดีดีดีขุนแผนนี่ดีค้าขายก็ดี
ค้าขายก็ดี
เจรจาก็ดี อืม
เอาง่ายๆว่าขุนแผน กิริยาบถนี่คือไปหาเงินหาทอง
แม่นก็อย่าอุ้มไปนำดอกยามรบเด้อ
โอ้ ครับผมมันสิยากนำไก่เนาะ บัดนี้ก็นางกวักก็คือสิฮู้กิตติศัพท์อยู่เนาะ
จ้ะนางกวักนี่โอ้ค้าขายนี่นางกวักดี
ครับผม แต่ว่านี่เพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นว่านี่พระที่ดีอยู่แล้วนี่แฮ่งได้เอาเข้าไปบวชในโบสถ์
จ้ะ
แฮ่งได้เอาไปใส่บาตรไปห่อบาตรห่อนาคเข้าไปสวดไปยัดในโบสถ์นี่แฮ่งดีอีหลีแม่นบ่
ดี ดี
อาจารย์ครับผม
โบราณเพิ่นว่าดี
ดีขึ้นมาอีกหลายเท่าเพิ่นว่าจั่งซั้น
โอ้ดีนะเทวดาเพิ่นอนุโมทนานำเดะ
โอ
เวลาบวชเนี่ยนาคแหน่อิหยังแหน่ครุฑแหน่เทวดาแหน่อินทร์แหน่พรหมแหน่พู้นเดะ
้ ครับผม
บ่ว่าแต่เรานี่เดะขนาดคนก็ยังอนุโมทนานำเลย
โอ้แม่นๆอนุโมทนา
เอ้า
ผม
เป็น แม่นบ่เป็น
ครับผมเมื่อนั้นก็ได้อยู่ 2,000 กว่าเพิ่นอนุโมทนานำหลายเติบอยู่เมื่อนั้นก็ได้
ค่ะพี่น้อง FC ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพระอาจารย์วัดป่าช้าชุด8อรหันต์เนาะค่ะ ซึ่งพระอาจารย์ยังบ่เน้นให้เด้อค่ะ8อรหันต์นะคะ จะมี 83 19 85 17 95 03 75 05เนาะค่ะ เป็นชุด8อรหันต์ค่ะ เดี๋ยวอีกจัก 3-4 มื้อเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไปตามให้อีกเทื่อนึงจะเป็นตัวเน้นของเราค่ะ ซึ่งมื้อนี้พระอาจารย์ยังบ่เด่นให้เนาะค่ะสำหรับชุด8อรหันต์ค่ะ แล้วข้างซ้ายมือนี่จะเป็นเลขนั่งภูมิงูเหลือมเนาะค่ะ ได้มากก็คือ541กับ704เป็นเลขภูมิงูเหลือมหรือว่าเลขนั่งริมโขงภูมิงูเหลือมค่ะ ที่แตก53ตรงๆงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ FC ท่านใดที่ตามหรือว่ารอคอยแนวทางตัวเลขของพระอาจารย์วัดป่าช้าเนาะค่ะ พิจารณาจวดจาดฟาดบึ้มพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับชุด8อรหันต์กา รอต่อไปค่ะพี่น้องค่ะอีกจาก 3-4 มื้อเนาะพระอาจารย์เพิ่นจะเน้นให้สำหรับชุด8อรหันต์ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินแหม่มพาโชคก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เขามากดไลค์กดแชร์เขามากดติดตามเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีโชคหมานกันสุขูสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุค่ะสาธุ
สาธุ